ช่องพี่ระพิงช่องระระระ ช่องพี่เวลาแบบพิงช่องพี่เวลาใช่ไหมพี่ระก็มาให้ดูนี่ อ่ะ พี่ไปที่นี่นี่มันจะ ก็มารีบกัน พี่ไปที่นี่แล้ว นะเรามา เขาเกะยากมากเลยค่ะ ทุกคนนะคะ มันเกะยากมากเลย แกะยากใครคิดว่าแกะยากก็คอมเมนต์มานะคะ เขาชอบเขาแกะเขาทำดีมากเลย คือ เนี่ยจะ ไปดูหนังสือเขากันนะ แต่ เฮ้ย ไว้คิดว่าไม่ได้นะเนี่ย โอ้ยได้ ไม่ใช่ ผมไม่แกะตรงนี้ อ่ะงั้นเดี๋ยวเราค่อยไปเปลี่ยนตอนเช้าทุกคนนะคะพรุ่งนี้นะคะใครที่ป.1กับ3แล้วก็ที่มีวาวิทยานะคะก็มาคอมเมนต์ได้เลยนะคะว่าพรุ่งนี้นะคะพี่ป.1ป.2ป.3ป.4ป.5ป.6ป.7ป.8โอ้ยป.1ป.1นะคะก็คือป.1ป.2ป.3 ป.3นะคะนะป.3เขาก็จะเต้นกันที่นิวาวิทยาใครรู้จักครูโอ ครู แมวครู ใจครูเตือน ครู ก้อยแล้วก็ครูติ๊กนะคะแล้วก็ ครูปายนะคะก็มีหลายอย่างเลยนะคะคือชื่อว่าครูดินค่ะ ก็ทั้งหมดนะคะมันก็จะยากบางทีก็มีคนอื่นมาสอนนะคะแล้วก็ครูเตือนด้วยค่ะ อ่ะงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเขาจะเต้นกันเพลงว่าล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆนะคะคือ ครั้งหน้าใช่ไหมก็จะเต้นให้ดูเหมือนเดิมนะคะคือคลิป อันนั้นอ่ะคือที่แบบเพลงล้างมือบ่อยๆนะคะชุดเหมือนกันก็คือพี่เชอร์พี่เบลล่านะคะคือเต้นกันเพราะว่าพวกนี้กับพี่เชอร์พี่เบลล่าพี่ไหนนะคะเขาสามคนใช่ไหมคะจะไปเต้นที่ โรงเรียนกันนะคะคือแบบอันนี้เป็นโรงเรียนใหม่นะก็ยังไม่รู้นะคะว่าจะเต้นยังไงกันเพลงแบบ มีคนเยอะนะแต่ว่าป.1 ป.1 2 กับ 2 1 กับ 1นะคะ คือแบบเขาก็จะมาดูการจะต้องใส่ชุดนะคะ แล้วก็มัดผมนะคะ แล้วก็ข้างหลังตรงนี้นะใช่ไหมแล้วก็จะต้องถักเปียเล็กๆเล็กๆเหมือนเอลซ่าแต่ว่าต้องถักเปียหลายสีนะคะ แล้วก็ทีนี้ก็ไปได้เลย แล้วก็ต้องตื่นแต่เช้าแล้วก็แต่งตัวธรรมดาแต่แต่งตัวให้มันดีๆนะคะ แล้วก็เอากระเป๋าอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนกันนะคะ ก็มาเรียนกันนะคะเพราะว่า เขาก็มีพวกอาหารให้กินด้วยค่ะ สรุปวันนี้เป็นวันอะไร แล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่นะคะ แล้วเราจะมาเฉลยกันอ่ะทุกคนคิดว่าวันอะไรเอ้ยคิดว่าหมายเลขอะไรหมายเลขที่พี่อยากเห็นก็3ไม่ใช่นะ32อุ้ย3 3 2ก็คือเขามีทั้งหมด ห้องพี่จะมีทั้งหมด 39 คนนะคะ คือแบบเยอะมาก ต้องมีคนสามสี่คนห้าคนหกคนสองคนมั้งสองคนน่าจะได้ค่ะเพราะว่ามันเยอะมากคือมีคนมาก็เพิ่มมาอีกคนนึงก็จะเป็น39คนนะคะ คือแบบถ้าทุกคนลองเป็นอยู่นิวานะคะ ก็ไม่ได้ละอ่ะ งั้นวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ห้ามกดอย่างนี้ก็จะมีค่ะ บ๊ายบายค่ะ